เราใช้แป้งชุบทอดของตัวนี้นะครับผมใบหยกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเขาไม่ได้จ่ายนะ นี่จะเป็นไก่นะครับผมหมักด้วยโชยุ เกลือ ขิง แล้วก็หัวหอมครับ อันนี้นึกขึ้นได้นะว่าลืมใส่สาเกนะครับก็เลยเติมไปนะครับผมในเมื่อเรานึกขึ้นได้อย่างนี้ก็ขยำใส่ไปที่หลังเลยครับผมที่จริงเขาใส่ตอนหมักนะแต่นี่ใส่หลังสุดเลย นี่ตัดซองให้ดูกันสดๆเลยครับผม ระวังนิ้วนะเนี่ยใส่ไปครับผมใส่แป้ง คิดไปคิดมาแล้วใส่ให้หมดเลยแล้วกัน ทีนี้ก็คลุกกับตัวไก่ครับผมขยำไปเลย ไม่ต้องให้เหลือพวกซอกที่มันติดกันอยู่นะ แล้วก็ตั้งกระทะครับผม เปิดไฟหน่อยครับเทน้ำมันลงไปเลย เทไป เทเยอะๆหน่อยนะครับผมมันจะได้ทอดง่ายๆเนาะพอน้ำมันฟูแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับผม พอสีเหลืองได้ที่แล้วก็ ทำการตักขึ้นเลยครับผมนี่สีเหลืองทองอย่างสวยนะบอกเลยตอนทอดออกมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็ จัดจานครับ ไปเอาไปกินในห้องกันเลย <coughs> ก็จะเป็นตอนทอดเสร็จนะครับผม สีประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหอย่างดี
texture มีความเรียกได้ว่ากรอบแบบนุ่มๆ
เอามาชิมกันหน่อยครับ
ถ้าเกิดใครเคยกินฮัจจิบังราเมงเนี่ย feel นั้นเลย กลิ่นก็คือกลิ่นปกตินะ มันกรอบแบบนุ่มๆแต่พอกินไปแล้วมันกรอบจริงครับผม